มื้อนี้ ออกมาให้แปลงนี้บ่ได้มา เป็น เป็นเดือน เป็นเดือนแล้วล่ะ ก็เลย ก็เลยสิ มื้อนี้สิมาร้องเพลง มื้อนี้สิมาร้องเพลงให้ฟัง ฟังเด้อจูบจูบไม่หวาน มีดนตรีเด้อ <coughs> ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อ จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จางล้างไกลเหมือนคนใจดำ โอ้ดวงใจ รักง่ายถ่ายเท พอเสแล้วเจ้าก็สั่ง สุด เจ็บจำถึงยามยากจน เกลียดคนจูบซ้ำรอ จูบเขาหวานซึ้งตรึงแก้ม แม่ เดือนแรมน้องเอียงแก้มคอย ลืมแล้วรอยรักแรกแหลกลม ก่อนจากมา น้องควรค่าทิ้ง จ่อยิงเสียให้สิ้นลม หรือดาบคม เงื้อมฟันให้ จม ยังดี กว่านี้นะ มื้อนี้แดด แดด จูบพี่นี้มันคงกร่อย เจ้าไม่คอยพี่ก็ไม่ว่า ลืมสัญญาของชายชาวดิน พี่จนเงินน้องเมินหลบหนี คนมีเขาก็ไปกิน น้องจาก ดินเห็นดินยากจน เกลียดคนจูบหวานหวาน <laughs> แบตชุดนี้ก็สิเบิดแล้ว จบแล้วครับ เดี๋ยวก็จังค่อยมา ก็ <laughs> พอร้องเล่นยามไปไร่ก็ร้อง ร้องเล่น <laughs> ร้องบ่ได้ร้องประกวดกับผู้ใดคือร้องเล่น เดี๋ยวสิพาเข้าฮ่มบัดนี้ มันสิมี มันสิมีอั่น เพลงอีกอยู่ เดี๋ยวขอ สิเอาเพลงหยังน้อบัดนี้ เอาเพลงอั่น น้อยใจบ่ฮึ น้อยใจเดวิดเบคแฮม
น้อยใจ เดวิด เบ็คแฮม
คาราโอเกะ เอาเอาสองเพลงเอาสองเพลง หมด ความหวังที่แค่แล้วใจ เมื่อเธอพายาทผู้ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องมาเชียร์ ก็คงไม่มีอะไรจะเสีย เสียงญาติพี่น้องเธอเชียร์ต้องการให้เราเลิกกัน อยู่ก็จนไม่รวยสักที ใครๆเขาก็เห็นดี อยู่ไปก็คงแค่นั้น ผู้ใหญ่ ตัดสินว่าความให้ฉันต้องเลิกอย่างเป็นทางการขาดกันให้สมใจเธอ มาอยู่ด้วยกันก็มีแต่เราที่รู้ใช่ไหม ไม่เห็นมีญาติฝ่ายไหน ตัดสินใจแทนฉันและเธอ น้อยใจเรื่องวันนี้ที่ได้เจอ ปัญหาของฉันกับเธอ ทำไมไม่พูดกันเอง นั่ง มองดูเธอเตรียมข้าวของเห็นเธอสวยมามอง รีบเก็บแต่ของตัวเอง พูดไม่ออกเมื่อใจนั้นโดนข่มเหง ต่อไปคงฟังคงเป็นเมื่อฉันนั้นไม่มีเธอ อยู่ด้วยกันก็มีแต่เราที่รู้ใช่ไหม ไม่เห็นมีญาติฝ่ายไหน ตัดสินใจแทนฉันและเธอ น้อยใจเรื่องวันนี้ที่ได้เจอ ปัญหาของฉันกับเธอ ทำไมไม่พูดกันเอง นั่ง มองดูเธอเตรียมข้าวของ หางตาเธอก็ไม่มองรีบเก็บแต่ของตัวเอง พูดไม่ออกเมื่อใจนั้นโดนข่มเหง ต่อไปคงทางคงเป็นเมื่อฉันนั้นไม่มีเธอ ขอขอประทาน อภัยหลายๆเด้อครับ เอา แค่นี้ละอ่ะ โอเค